สวัสดีครับ
อาจารย์ครับขอสอบถามหน่อยฮะให้หลักการยื่นญัตติเนี่ยฮะอย่างที่ท่านสุชาติออกมาเนี่ยมัน โดยหลักการแล้วสสฝ่ายค้านต้องเห็นรายชื่อทั้งหมด11คนหรือเปล่าฮะหรือแค่มอบเจตนารมณ์ให้ พรรคไปดำเนินการได้ครับ
โดยหลักการแล้วนะครับคนที่จะไปเซ็นชื่อก็จะต้องเห็นข้อความในนั้น เรื่องนี้มีบรรทัดฐานมาตั้งแต่ ก่อนปี57ที่เขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญ2ฉบับนั่น แต่ทีนี้รายละเอียดเรื่องนี้เป็นยังไงผมไม่ทราบแต่นี่อยู่ที่ท่านสุชาติท่านไปได้ข้อมูลเป็นยังไงรู้หรือเปล่าผมไม่รู้
คำว่าเห็นข้อความมันคือหมายความว่าเห็นเฉพาะเนื้อญัตติหรือเห็นรายชื่อ
สองอย่างฮะหนึ่งเห็นข้อความในญัตติกับสองเห็นพ้องต้องกันยินยอมจึงจะลงนามลงไปในนั้นได้
แต่ว่าถ้ามีสสฝ่ายค้านคนใดถ้ามาอ้างว่า ไม่ โดนแอบอ้างอะไรนี้ก็ทำให้ญัตติไม่ชอบได้ใช่ไหม
ก็มีโอกาสเป็นอย่างนั้นได้โดยเฉพาะถ้าหากว่าปรากฏว่าหักออกไปแล้วมันเหลือจำนวนไม่เท่ากับที่เขาให้ใช้สิทธิ์ในการยื่น
แต่ถ้ากรณีถ้าท่านสุชาติอ้างไปแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีฝ่ายค้านคนไหนมาแสดงตัวหลักฐาน
ก็แปลว่าไม่มีหลักฐาน
ก็จบ อ๋อ
ไม่เหมือนกับคราวก่อนโน้นตอนนั้นมันมีคน แสดงตนเป็นหลักฐาน
ของพี่อุดมเดชใช่ไหมตอนนั้น
อุดมเดช
แล้วเรื่องนี้มันจะถือว่าให้เป็นโมฆะเลยว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้วท่าน
ก็ไม่เป็นไรก็เข้าชื่อใหม่ยื่นใหม่
อ๋อ กระบวนการก็จะช้าไปใช่ไหม
ไม่ได้ยากอะไร
อาจารย์ครับแล้วตอนนี้ได้รัฐบาลพอจะให้คำตอบเรื่องวันได้ยังไง
ไม่ได้เพราะสภายังไม่ได้ส่งมา ก็เกิดปัญหานี้ขึ้นสภาก็จึงยังไม่ส่ง เขายังไม่รู้ว่าจะรับญัตตินี้ไว้หรือเปล่าหรือซ้ำไปปกติเขาจะตรวจรายชื่อถึงไม่มีเรื่องนี้เขาจะตรวจรายชื่อประมาณ7วัน
ครับ
ว่า ลายเซ็นครบไหมถูกต้องไหมอะไรไหมเพื่อเทียบกับต้นฉบับลายเซ็นที่สสให้ไว้ตอนมารายงานตัว ปกติประมาณ7วันก็จะแจ้งมาทีนี้ถ้าไม่มีเรื่องนี้ขึ้นมามันก็ครบ7วันตอนนี้
ใจรัฐบาล มีบอกไทม์ไลน์ไว้ล่วงหน้าเลย
ไม่ มีปัญหาอะไรหรอกครับเรื่องนี้เพราะว่า ถ้าพูดถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ย มันอะไร
วันหยุด
มันอัตโนมัติอยู่แล้วว่า ในสัปดาห์แรกประมาณวันที่4 5 6นั่นน่ะ ว่างไม่ติดภารกิจพอสัปดาห์ต่อไปมัน13 14 15มันติดวันเข้าพรรษากับอาสาฬหบูชาซึ่งสัปดาห์นั้นก็คงจะใช้ไม่ได้ก็ไปอีกสัปดาห์หนึ่ง18 19 20อะไรนั้นก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องนี้
แปลว่ากรอบเวลาน่าจะ18 ถึง 22ใช่ไหมคะที่เหมาะสมไม่ติดอะไร
ตอบอะไรได้ทั้งนั้นไม่มีปัญหาครับ
ตอนนี้ก็คือเรารอ ทางประธานส่งมาใช่ไหมทางสภาคือประธานสภาส่งมาวันนี้ประธานสภากำหนดหรือว่ากำหนดร่วมกันหรือว่าให้รัฐบาลเป็นคนกำหนด
ทางสภาส่งมา ไม่ สภาเขาถามมาว่า
บอกวันไหนบ้างได้
บัดนี้มีญัตตินี้เกิดขึ้นรัฐบาลจะพร้อมตั้งแต่เมื่อไหร่ รัฐบาลก็จะบอกไปแต่เพียงว่าพร้อมตั้งแต่เมื่อไหร่ทีนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นั้นนะมันไม่ใช่ว่ามากำหนดกันอย่างนี้ไอ้นี่เป็นเรื่องของวิป ทั้ง ฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านจะไปตกลงกันหนึ่งจะต้องตกลงว่างั้นจะเอาวันไหน ซึ่งมันก็ต้องอยู่ในช่วงที่รัฐบาลบอกว่าว่างกับสองกี่วัน ไม่มีปัญหาทำกันมา ทุกปีอยู่แล้วไม่ได้ยุ่งยากอะไร
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์